สวัสดีจ้า มาพ้อกันเนาะจ้า มื้อนี้แม่น้องเบียร์จะพามายัดไส้บ๊วยพี่น้อง มะเขือเทศเนาะจ้า ยัดไส้จ้า เฮาก็จะเจาะมะเขือเทศเนาะจ้า เจาะตรงกลางเลยเนาะจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไอ้บ๊วยยัดลงไปเนาะจ้า สิว่าแช่ก็บ่แม่นพี่น้อง ยัดไส้บ๊วยเนาะจ้า ยัดลงไปเลยจ้า ยัดแล้วก็สิปิดฝาไว้คือเก่าเนาะจ้า เฮาจะเฮ็ดแบบนี้ทั้งสามหน่วยเลยเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเฮาจะไปเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้า เอาเข้าตู้เย็นประมาณคืนหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเฮามากิน กินเบิ่งเนาะจ้า มันแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ก็บ่ อย่าให้คนตั๋วได้เนาะจ้าพี่น้อง แต่สำหรับแม่น้องเบียร์กินได้พี่น้อง แม่นบ่แช่บ๊วยก็กินได้จ้า มักกินมะเขือเทศจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คิดว่าสิแซ่บอยู่เนาะพี่น้อง มันก็สิเข้าเนื้อเนาะจ้า เฮ็ดไปเลยจ้า ทั้งสามหน่วยเลยเนาะจ้า เสร็จแล้วเราจะไปแช่ตู้เย็นเนาะจ้า หนึ่งคืนเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้า พรุ่งนี้เจอกันจ้าพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ มื้ออื่นก็รู้เนาะจ้า
มากินเบิ่งบัดพี่น้อง มันแซ่บบ่ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ หวานเนาะ อื้อหือ บ๊วย แซ่บ อื้อหือ อื้อหือ หวาน แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ผู้มักบ๊วยเด้อจ้ะ จั่งเฮ็ด ผู้มักกินมะเขือเทศจั่งเฮ็ด ว่าสิว่าจั่งซี้ แซ่บจ้ะ แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง มีหยังดีๆ สิพามาเฮ็ด เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มากินนำกันเนาะจ้า ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็นเขาเฮ็ดในติ๊กต็อกพี่น้อง แซ่บจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้ะ